สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผีนะคะ
รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับครับ วันนี้เสนอตอน หน้าฉากใจบุญ หลังฉากสูบวิญญาณ
โห ชื่อตอนน่ากลัวมากเลยค่ะ
ครับ เรื่องที่เราจะเล่าวันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงของผู้หญิงคนหนึ่งเลยครับ ชีวิตนี่เรียกว่าพลิกเลย จากจุดสูงสุดลงมาแบบลงเหวเลยก็ว่าได้
น่าสนใจมากค่ะ ผู้หญิงคนนี้เราขอเรียกชื่อสมมุติว่าคุณแพรวแล้วกันนะคะ
ครับ คุณแพรวเนี่ยย้อนไปสัก2-3 ปีก่อน ชีวิตดีมาก
ดีขนาดไหนคะ
ก็คือการงานรุ่งเรืองเลยครับ มีชื่อเสียงเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย กราฟชีวิตนี่พุ่งสุด
อือหือกำลังขาขึ้นเลย
ๆ ใช่ครับ แต่พอเริ่มเป็นที่รู้จักในสังคม ก็เริ่มมีเพื่อนหลายแบบเข้ามา หนึ่งในนั้นคือเพื่อนสนิท ชื่อคุณไหม ก็เลยยุไหลเลย ว่าต้องไปดูดวงนะ ต้องเสริมบารมี จะได้รักษาสิ่งดีๆนี้ไว้
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ คนกำลังรุ่งก็อยากให้รุ่งต่อไปเรื่อย
ถูกต้องครับ ตอนแรกคุณแพรวก็ยังลังเลนิดหน่อยนะ ปกติก็แค่ไหว้พระทำบุญทั่ว